สวัสดีค่ะ ลูกหมีมัดแกะมาแล้ว วันนี้เปิดครัว เพื่ออะไรเอ่ย ลูกหมีมัดแกะได้รับคำทักจาก ไอ จี YouTube หลายๆท่านถามมาว่ามะม่วงที่ลูกหมีมัดแกะปลูกน่ะ เขากินกันยังไง อร่อยไหม เนื้อหนายังไง วันนี้ลูกหมีมัดแกะก็เลยเปิดครัวค่ะ ปอกมะม่วงให้ดูนะคะ นี่มะม่วง อาร์ ทู อี ทู วิธีการปอกนะคะ ลูกหมีก็ทำวิธีง่ายๆนะคะ นี่ นี่นะคะ เชื้อลึกๆเหมือนเราปอกฝรั่งเลยนะคะ นี่ จะให้ตอนนี้โชว์เนื้อก่อนนะคะ เนื้อของมะม่วง อาร์ ทู อี ทู เป็นอย่างไร อื้อหือ กลิ่นมาก่อนเลยนะคะ อ่า ขอแซะนิดนึง เอาละค่ะ มาแล้ว นี่ เผยโฉมเนื้อของ อาร์ ทู อี ทู นิดนึงนะคะ ว้าว เหลืองหนา อย่างกับเนื้อมะละกอเลยค่ะ แล้วยังไงต่อนะ ลูกหมีก็จะวางไว้เป็นชิ้นก่อนนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เราก็กะให้พอดีนะเนื้อหนานะคะ อาร์ ทู อี ทู เหมือนเราทานมะละกอได้เลยล่ะค่ะ เอาละ <coughs> นี่นะคะ ว้าว เนื้อเหลืองหนา เหมือนมะละกอนะคะ แล้วเราก็ทำพิธีฝานเป็นชิ้นอย่างนี้ เอาเปลือกออก นี่เห็นไหมคะ แล้วก็มาเตรียมไว้